ผมขอเวลาตรงนี้3นาที วันนี้เนี่ยการ ผมได้เตรียมความพร้อมทุกท่านแล้ว ผมได้เตรียมข้อความที่จะส่งไลน์ไปหาลูกค้าของท่านก็คือการให้คำพูดแนวทางว่าวันนี้เนี่ยสินค้าที่ราคาขึ้นเนื่องจากสาเหตุอะไร จะมีคน3กลุ่มอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเราต้องเข้าใจเนาะหนึ่งก็คือ ประเภทเข้าใจเรา เพราะว่าเขาก็เคยเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เขามันเรื่องปกติที่จะมีการขึ้นนะครับ อย่างที่สองก็คือ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแล้วก็นิ่งๆไม่บอกเราอะไรเงี้ยอย่างที่สามคือวีนใส่เราเลยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราบอกล่วงหน้าประมาณ1เดือนครึ่งหลังจากนี้คือเราบอกว่าเป็นวันที่1ธันวาคม เขาก็จะวีนได้น้อยลงนะครับอย่างน้อยก็จะไม่วีนในหัวข้อคือทำไมเพิ่งมาบอก นะครับเพราะเราบอกก่อน1เดือนครึ่งให้พี่เตรียมตัวนะครับ อย่างที่2ก็คือเราจะมีการส่งวิธีการ เป็นทางไลน์ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าเราต้องโทรศัพท์แล้วอธิบายตามนั้นเราส่งให้ลูกค้าก็ได้นะครับแล้วก็จะมีตารางราคาใหม่ให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็มีใบของบริษัทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางบริษัทเตรียมไว้ให้เนาะ นะครับเตรียมไว้ให้แล้วนะครับนี่วันนี้เดี๋ยวรับไปนะครับ
เตรียมเร็วจัง
นะครับนี่เตรียมให้ผมเตรียมพร้อมไหมเห็นเตรียมพร้อมไหมเตรียมพร้อมทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ท่านก็เอาใบเนี้ยส่งไปทางไลน์ก็ได้แล้วก็ส่งไปให้ไปปริ้นถ่ายเอกสารส่งไปกับ สินค้าในช่วงเดือนนี้แล้วก็โทรกำกับด้วยแล้วก็ ปริ้นเธอจะบอกว่าให้ผมเตรียมให้ทุกๆคนจำนวนเท่าสินลูกค้าของท่านไม่ไหวนะครับ กรุณาเอาไปใบหนึ่งแล้วไปถ่ายซีล็อกเองแล้วก็แทรกไปกับสินค้านะครับนิดนึงนะแล้วก็อธิบายทางโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ทางไลน์ด้วยเขาก็จะวีน้อยลงเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วเราก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสบอกพี่ แต่ว่ามันมีเทคนิคนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไงพี่ก็ต้องทานอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ายังไงพี่ซื้อเก็บล่วงหน้าสต็อกไว้ สัก 2-3 เดือนข้างหน้า6 เดือนข้างหน้าก็ได้ถ้าพี่มียังไงก็ซื้ออยู่แล้วคือสินค้าดีอยู่แล้วและทางผมเองหรือหนูเองจะเอาสินค้าสดใหม่ที่อายุเยอะๆไว้ให้ไม่ต้องกลัวเน่าเสียนะครับแล้วได้ราคาเหมือนประหยัดไปถึง6 เดือนทีเดียวอะไรเงี้ยถ้าซื้อเก็บไว้คือตามกำลังของพี่เลยซื้อเก็บไว้ให้มากที่สุดเพราะว่าทางเราก็เข้าใจนะครับเราก็เลยบอกล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าสินค้าถ้าเป็นสินค้าทั่วไปเวลาไปห้าง สินค้าจะขึ้นหรือจะลงอย่าง Apple เนี่ยเขาบอกไหมครับว่าจะขึ้นราคา อยู่ขึ้นเลยครับจะขึ้นก็ขึ้นเลยสินค้าส่วนใหญ่นะครับ สินค้าที่
ไม่ใช่
iPhone ไง
ไอโฟน
อ๋อ
อ๋อ
สินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเวลามันขึ้นมันบอกไหมครับ เขาขึ้นเนี่ยตอนนี้ Apple เพิ่งขึ้น
ซัมซุงก็ขึ้นนะ
ซัมซุงก็ขึ้นนะ
อ๋อเหรอ อะไรก็ขึ้นก็ช่างเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมครับ
พี่โต้ครับกรุณาพูดด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์ครับ
โอเค โอ โอเคใจเย็นแล้วใจเย็นแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราอธิบายเขาด้วยเหตุและผลครับบอกว่าสาเหตุอะไรเรามีการบอกแล้วนะครับแล้วก็เตรียมเอกสารให้เขาเรียบร้อยแล้วเราก็เป็นมืออาชีพเขาจะวีนเราก็ใจเย็นๆพูดกับเขานะครับ แล้วก็อธิบายเขาจะไม่เข้าใจบอกไม่ซื้อแล้วจะไปใช้ไปกินตัวอื่น เขาไปกินตัวอื่นยังไงเขาก็จะกลับมากินเจลเพราะสินค้าเราเป็นนวัตกรรมและได้ผลลัพธ์จริงนะครับสินค้าเราเป็น premium grade นะครับไม่ได้ขายแบบว่าเรื่องของราคานะครับเราไม่ได้ตัดกันเรื่องราคาเราตัดด้วยคุณภาพจะมีคนที่เข้าใจ เราและไม่เข้าใจก็สองกลุ่มแล้วก็เลือก เราก็จิตเราก็เลือกคนที่ กลุ่มที่เขาอยู่กับเราอะนะครับเรานำคนที่ถูกต้องนะครับนำคนที่เขาตามเรา ไม่ปวดหัวนะครับแล้วก็อธิบายเขาดีแล้วก็บอกเทคนิคนิดนึงให้สต็อกของซึ่งการสต็อกของตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ยอดในเดือนพฤศจิกายนเยอะด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ได้ประโยชน์คือ win-win ทั้งคู่ คนที่ win-win ก็คือลูกค้า win เราก็ win ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปบอกใกล้ๆบางทีก็จะเป็นปัญหาดังนั้นทุกคนเข้าใจดีไหมครับ นะครับก็ขอให้ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปนะมันเป็นเรื่องเล็กๆการเปลี่ยนแปลงมันจะมีเสมอนะครับปัญหามันเข้ามาแล้วก็แค่แก้แต่เราร่วมกันแก้ไขด้วยกันเราจะไม่เดินไปคนเดียวนะครับผมเตรียมข้อความเดี๋ยวจะส่งให้หลังจาก training นี้พร้อมกับใบราคาอ๋อผมขออนุญาตขอความร่วมมือนิดนึงสินค้าของเราเนี่ย มันจะมีการปรับขึ้น200แต่ว่าเราอยากตั้งราคามาตรฐานตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมขออธิบายนิดนึง จะมีสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เราส่งออนไลน์มันจะมีค่าส่งเนี่ยจากที่ประสบการณ์มาเนี่ยก็จะมีการบวกค่าส่งบ้างไม่บวกค่าส่งบ้างผมขอให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยไปในทางเดียวกันเลยนะครับอยากให้ขอความร่วมมือดีกว่า มันไม่ได้เป็นผิดกฎสินค้าเราสามารถขายในราคาตามราคาสมาชิกได้ไม่ผิดแต่แค่ห้ามต่ำกว่าราคาสมาชิกเช่น อูมิ2950บวก200ก็เป็น3150เราขาย3150ไม่ผิดแต่ผมอยากให้ตั้งราคามาตรฐานเป็น 3,200 ในเว็บไซต์หรือการคุยในไลน์เราต้องไปแก้เว็บไซต์ กันเยอะเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเราบอกลูกค้าว่า 3,200 มีค่าส่งแต่ถ้าเกิดว่ามาเอาเอง ก็อาจจะ3150ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอความร่วมมือแล้วกันถ้าท่านจะขายอยู่ที่ 3,150 ออนไลน์เนี่ยบางทีก็อาจจะไปกระทบกันอะไรเงี้ยดังนั้นผมขอแนะนำว่า ถ้าเจอกัน ก็อาจจะ3150มารับเองอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าให้ส่งออนไลน์เราขอกำไรนิดนึงคือไม่ใช่ค่าเป็นค่าส่งไม่ได้กำไรหรอกเพราะว่าจริงๆต้นทุนในการส่งกล่องหนึ่งก็ตกประมาณเกือบ100 บาท 97 บาท
แต่ว่าค่าส่งมัน100แต่ให้ขายอยู่ที่3,200
3,200คือขายเท่ากันหมดเลยอ่ะมันจะมีลูกค้าประเภทหัวหมอ
เลขกลม
คือฉันไม่สนว่าเธอจะทะเลาะกันยังไงฉันขอถูกที่สุด
ๆอืม
มีไหมครับ
มี
เป็นเรื่องปกติมนุษย์เราก็ต้องการของที่ถูกที่สุดเป็นมาตรฐานคือเขาเองคิดแต่ตรงนี้เขาก็จะพยายามไปดูเว็บนี้เว็บนี้แล้วคนขายคนไหนถูกที่สุด มันก็จะมีการทะเลาะกันอะไรซึ่งมันไม่ดีคือนิสัยของลูกค้าคนนี้ไม่ดีเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรา อยากได้ของที่ถูกเนี่ยก็ถ้าเรามาตรฐานอยู่แล้วก็ไปต่อมันก็ไม่ลงอ่ะนะครับแต่บางทีก็เขาก็จะพยายามแบบเนี่ยไอคนเนี้ยมันขายถูก แต่จริงๆแล้วไอคนเนี้ยมันไม่ได้ขายแต่แบบพูดเผื่อเหมือนที่
เนียนเนียน
เนี่ยเหมือนที่พี่อาบอกว่าเนี่ยผมซื้อกับคนต้นๆของประเทศเลยได้ราคาถูกกว่านี้อีก
ซื้อกับใครซื้อกับใคร
ซื้อกับใครซื้อกับคุณเคลก คุณเคลกอยู่อเมริกาเป็นเจ้าของบริษัทเอเจจะมาขายอูมิเมืองไทยเหรอคือเขาก็กุเรื่องเข้าใจไหมครับเพื่อ
จริงเขาถามว่าซื้อกับใครซื้อกับใครอ๋อคุณเค้กหรือเปล่า
นี่เรื่องจริงนะ นี่เรื่องจริงนะ ใช่
ไม่
อ๋อ
ไหมครับ
ก็เขาบอกว่าเขารู้จักดีผู้บริหาร
ใช่นั่นแหละคนนั้นแหละ
ก็เลยแกล้งย้อนถามไปบอกอ้าวซื้อกับคุณเคลกเหรอเขาบอกใช่ครับบอกว่าก็รู้แล้วคุณเคลกเขาไม่มานั่งขาย ก็รู้ว่าเขาโกหกแล้วแค่นั้น
คือลูกค้านะครับมันมีลูกค้าที่แบบว่าฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อได้สินค้าราคาที่ถูกที่สุดคือลูกล่อลูกชนเหมือนกันวันนี้เราทำการค้าเราก็จะเจอลูกค้าแบบมีลูกล่อลูกชนเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเราเซ็ตราคามาตรฐาน 3,200 แล้วทุกคนไม่ลดกันเลยเขาก็จะมาลูกล่อลูกชนเราไม่ได้เข้าใจไหมครับ นี่ในค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีการเทรนตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นวันนี้เราอย่าลดราคานะครับอย่าลดราคานะครับ
แล้วอย่างแล้วอย่างแล้วอย่างตัวอื่นๆนะคะ
ตัวละคืนก็จะมีอย่าง EXO เนี่ยปกติมัน 2,600 เพิ่มเป็น200เป็น 2,800 ผมอยากให้แก๊ปก็คืออีก100ก็คือเป็น 2,900 บางทีบอกเฮ้ยมันทำไมอูมิมันแค่50เพราะว่าอูมิเป็นตัวที่เจาะตลาดขายดีอยู่แล้วแล้วราคามันสูงสุดเราก็เลยทำให้ตัวเลขมันกลมๆจำง่ายๆ2 3,200 นะครับส่วนตัวอื่นตัวฮาร์ดก็จะเป็น 3,000 อะไรอย่างเงี้ยคือผมจะมีตารางให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้ลูกค้าแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวของลูกค้าจะไม่แบบมาหัวหมอแบบเนี้ย
ราคามาตรฐานเลย
นะครับ คือลูกค้ามีหน้าที่คือฉันซื้อถูกที่สุดส่วนคนขายมีหน้าที่คือฉันขายกำไรมากที่สุดมันก็เลยจะต้อง จูนกันนิดนึงเข้าใจไหมฮะถ้าเกิดทุกคนขายให้ได้มาตรฐานก็จะเกิดปัญหาน้อยผมเชื่อว่าถึงเราจะมีการเซตตรงนี้มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างแต่เราเข้าใจว่า มันปัญหาอยู่ที่พวกเราหรืออยู่ที่ลูกค้าถ้าลูกค้าเป็นตัวที่ปั่นป่วนเรามากๆบางทีก็ต้องบอกจริงว่าเขาก็จะเป็นนิสัยแบบนั้นนะครับก็ต้องไม่ต้องห่วงครับเขาซื้อกับเราวันหนึ่งถ้าเกิดเขาไปเจอที่ถูกกว่าก็จะหายจากตัวเราไปเขาไม่มี loyalty หรือไม่มีความภักดีต่อคนดูแลอยู่แล้วนะครับฉันไม่สนฉันต้องการของถูกที่สุดแล้วก็พยายามเอาเรื่อง ไปอ้างคนนู้นคนนี้ซึ่งอย่างที่ยกตัวอย่างซื้อกับคุณเคลกอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้เหรอ คุณแค่จะทำออนไลน์ บอกผมรู้จักผู้บริหารสูงของเอเจลก็พูดเหมือนว่าตัวเองใหญ่แล้วก็แบบต่อรองได้แต่จริงๆแล้ว เขาก็แบบเพียงแค่ต้องการราคาถูกสุดเท่านั้นเองนะครับโอเคไหมครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับแล้วเดี๋ยวก่อนกลับก็เดี๋ยวคุยตามสายงานแล้วก็รับอันนี้ไปกันนะครับไปคนละใบแล้วเดี๋ยวเราส่งออนไลน์ไปให้ด้วยนะครับขอให้ยอดขายเดือนนี้เติบโตและเดือนหน้าก็ เติบโตแล้วเราสำเร็จไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับเยอะๆสายงานครับ